สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแกงผักเหมียงกันนะคะ ผักเหมียงกะทิใส่ไข่ เราไปชมกันเลยค่ะ ซื้อผักเหมียงกันแล้วมาแล้วนะคะ อยู่ในตู้เย็น เราก็ซื้อผักเหมียงมาแล้วนะคะ อยู่ในตู้เย็น เราก็ ตึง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  นี่นะคะ ในตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาเด็ด ใบกันนะคะ ลมนิดนึงมันร้อน อืม ระหว่างเด็ด เปิดพัดลมนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก นี่นะคะ มัดโตๆนะคะ มัดละสิบบาท นี่นะคะ เนี่ยมัดงามมากเลยค่ะ ว่าจะแกงสักสองมัดนะคะ ก็เดี๋ยวมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อตอนเย็นนะคะ เนี่ยใบยอดงามมากเลยค่ะ เนี่ยเอามาผัดกับไข่ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็เด็ดใบก่อนนะคะ เด็ดใบ ก็เป็นยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ใส่ลงไป <laughs> กะละมังเล็กก็เลยใช้ หม้อเลยค่ะ อันนี้ ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ยอดอ่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นยอดอ่อนๆสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยยอดอ่อนๆ แกงกะทิจะอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย จากนั้นนะคะเราก็ล้างผักนะคะ ล้างผัก ล้างผักสักสองรอบนะคะ ผักสดมากเลยค่ะ ผักสดๆมากเลยเห็นไหมคะ กระเทียมนะคะ จะตำก็ได้หรือว่าจะหั่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ทั้งลูกก็ได้ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เตรียมส่วนผสม มีกะทิอร่อยดีนะคะ กะทิกระป๋อง เตรียมกะปิ ใส่กะปิ ช้อนหนึ่งนะคะ แต่ของย่าจะใส่เยอะไปหน่อย เพราะว่าชอบทานมากแล้วก็กระเทียม ใส่กะปิลงไปนะคะ ใส่ลงไป ใส่น้ำกะทิไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งกระป๋องก่อนนะคะ กะทิเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำทานเอง ใส่ลงไปนะคะ ผักจะเยอะ เอา คนไปหน่อยนะ ก็ใส่ลงไปอีกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผักจะเยอะไปหน่อยเราก็ใส่อันนี้ลงไป เนาะ ก็ยังมีอีกนะคะ นะคะ อันนี้ย่าจะไม่ใส่เกลือนะคะ บางคนอาจจะใส่เกลือก็ได้นะคะ แต่ว่าย่าใส่กะปิไปเยอะแล้ว มันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ นี่ใส่ไข่นะคะ นี่นะคะ ใส่ไข่ไปสามฟองนะคะ หรือว่าจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิอีกรอบนึงนะคะ สุกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดแก๊ส ทานข้าวได้ แล้วนะคะ แกงผักเหมียงก็ บางคนก็อาจจะใส่กุ้งก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านจะชอบใส่ไข่ นะคะ อาจจะใส่กุ้งก็ได้ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทานกับข้าวได้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ